สวัสดีครับ เจี๊ยบอุดร FC อาจาโรครับ วันนี้เราจะมาถ่ายคลิปครับ สมเด็จบางขุนพรหมครับ พิมพ์เส้นด้ายนะครับ พิมพ์เส้นด้ายแขนบ่วงนะครับ ผู้ชมผู้ฟัง โปรดใช้จริยาในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับ เรามาเริ่มต้นกันครับ นี่ครับ พระพุทธลักษณะของ พระบางขุนพรหมนะครับ กูใหญ่ครับ กับกูเจดีย์เล็กนี่มันแตกต่างกันนะครับ เพราะกู เจดีย์เล็กนี่เขา คาบดินต่างๆเขาน้อยครับ มีครับแต่ไม่เยอะครับ ท่านอาจจะใส่ไว้ไม่เยอะนะครับ กูเจดีย์เล็กครับเขาเรียกพิมพ์แขนบ่วงนะครับ แขนบ่วงตรงไหนท่านทราบไหมครับนี่ครับผมจะบอกให้ท่านฟังนะครับเล่าให้ท่านฟังครับ แขนบ่วงนี่ครับมันจะกว้างครับ กว้างกว่าบางขุนพรหมพิมพ์กูใหญ่นะครับ อันนี้กูเจดีย์เล็กนะครับ ฟังอย่างเข้าใจและทำความเข้าใจกันครับเขามีเต็นตกมือเล็กน้อยนะครับดูครับองค์พระก็จะกว้างครับตื้นครับ ตื้นกว่าครับ ตื้นและกว้าง แล้วพระจะหนา แล้วใหญ่กว่าเล็กน้อยครับ ดูอย่างเข้าใจนะครับนี่ครับฐานกลางนี่ครับแยกถึง เจดีย์ครับอันนี้จะงอนปลายเล็กน้อยครับงอนทั้งสองข้างครับ กูเจดีย์เล็กนี่เขาจะงอนนะครับงอนปลายนะครับ เอ็นลงเล็กน้อยครับ องใต้ฐานครับดูอย่างเข้าใจและฟังอย่างเข้าใจครับ อันนี้เป็นกูเจดีย์เล็กนะครับ เขาเรียกว่าพิมพ์แขนบ่วงครับ ตามคำบอกเล่าและตามสันนิษฐานด้วยตัวผมเองด้วยนะครับ บวกด้วยกับคุณรุ่นพี่ต่างๆครับ พวกพี่ๆที่เข้ามานะครับ เขาบอกว่า ตามที่ได้มานี่ มันเป็นพิมพ์แขนบ่วงครับ ท่านฟังและชมและคิดไปด้วยกันครับฟังอย่างเข้าใจและทำความเข้าใจไปด้วยกันครับ ครับ ว่าสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดนี่มันใช่หรือไม่ ถ้าใช่เราก็มาเล่นตามกันนะครับดูครับ ท่านดูครับพระทรงพิมพ์ทรงก็จะตื้นกว่า พระกูใหญ่นะครับกู 2,500 ใหญ่ที่แตกเปิดกูครับ ครับ เขาจะเอาเนื้อเขาจะออกอมเหลืองครับอมเหลืองขาวอมเหลืองครับ มันจะเป็นแก่น้ำมันตังเอวเรือไม่ทราบแล้วครับมันแก่ปูนเปลือกหอยครับ พระกูเจดีย์เล็ก นี่ครับกับบางขุนพรหมนะครับจะแก่ปูนเปลือกหอยนะครับ นี่ครับ คราบแป้งรอยพิมพ์เก่าแก่นี่ครับดูคลิปเขาอยู่ในเนื้อครับเป็นโมเลกุลไปแล้วนะครับ ดูอย่างเข้าใจและฟังเข้าใจครับ บริเวณแขนตรงนี้เขากว้างครับ กว้างครับกว้างกว่ากูบางขุนพรหมปี 2500 นะครับ ดูครับกูเก่ากูใหม่มันก็จะกว้างกูเก่ากูใหม่ 2,500 นะครับเขาจะแคบกว่านี้ครับ แล้ววงลักษณะคล้ายคลึงกันครับคล้ายๆลูกแอปเปิลครับ แต่อันนี้จะเป็นวงกว้างกว่าครับ และพระจะหนากว่าเล็กน้อยครับ ความเก่าความแห้งก็จะมีความแห้งครับ เพราะกูในกูเจดีย์เล็กเนี่ยอาจจะระอุนะครับ เนื้อที่มันน้อยครับความเย็นความชื้นอะไรต่างๆก็น้อยนะครับ เวลาโดนแดดโดนเผามันก็โดนแดดโดนลมมันก็ แห้งง่ายครับแล้วก็ ร้อนง่ายครับ เย็นง่ายครับ ดูอย่างเข้าใจนะครับฟังอย่างเข้าใจนะครับนี่ครับ เขาเรียกพิมพ์แขนบ่วงนะครับองค์นี้ครับ นี่คราบกูก็ยังมีอยู่นะครับคราบขี้กูท่านต้องจำให้แม่นนะครับ ลักษณะของขี้กูนี่จะคล้ายๆกันนะครับ กับกูใหญ่ครับกูเล็กกับกูใหญ่คล้ายๆกันครับแต่ กูเล็กเนี่ยเจดีย์เล็กนี่เขาจะน้อยกว่าครับพิมพ์แขนบ่วงเขาจะน้อยกว่าครับ พระจะแลดูสะอาดกว่าครับ ครับ นะครับดูอย่างเข้าใจและฟังอย่างเข้าใจครับนี่ครับคราบกูก็ยังมีอยู่ครับติดครับแห้งครับเป็นครับ แห้งสนิทนะครับ ความแห้งความคมต่างๆความชัดเจนต่างๆอายุท่านต้องคำนวณให้อ่อนนะครับมันระแหงเห็นไหมครับมัน เห็นระแหงไหมครับระแหงครับเหมือนทุ่งนาครับ เวลาเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จทำความสะอาดเสร็จพื้นที่เรียบๆนะครับ มันก็ระแหงอย่างนี้แหละครับมันก็เหมือนกันครับ เปรียบอุปมาอุปไมยนะครับไม่อันนี้องค์นี้ไม่ใช่ทุ่งนานะครับเป็นพระสมเด็จนะครับ พระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายครับพิมพ์แขนบ่วงครับ ฟังอย่างเข้าใจและ ทำความเข้าใจด้วยกันครับผมจะหมุนให้ท่านดูรอบๆเลยครับ นี่ครับ คราบโมเลกุลต่างๆท่านต้องดูด้วยนะครับคราบดินครับ คราบกูครับคราบไข่กูครับ จำแม่นๆนะครับ ความเก่าอายุต้องคำนวณให้ออกด้วยนะครับ นี่ครับดูอย่างเข้าใจและทำความเข้าใจด้วยกันครับ นี่ครับ พระนี่ไม่ค่อยเห็นเจอหรอกครับ บางคนเอาไป ได้ไปก็ไปถามเขาก็บอกผิดพิมพ์ครับผิดเนื้อครับผิดนู่นผิดนี่ครับไม่รู้ผิดอะไรมันผิดตรงไหน อธิบายได้ไหมล่ะครับ ถามเขาที่เขาอธิบายได้ไหม ว่าผิดอย่างไร มวลสารมันใช่หรือไม่หรืออย่างไรถามให้ชัดเจนครับ อย่าไปบอกว่าผิดพิมพ์อย่างเดียวพิมพ์ไม่ใช่เนื้อไม่ใช่ อะไรกันพระเนี่ยมันหลากหลายครับ มันหลากหลายครับท่านสร้างไว้เยอะนะครับดูดีๆครับ ท่านไม่ต้องฟังสตอรี่จากผมมากครับ ดูตัวเองพระนี่ครับ ให้พิจารณาด้วยกันครับ พิจารณาด้วยกันครับ พิจารณาอย่างละเอียดครับอย่าให้เขามาตีวงขอบพระให้แคบลงนะครับ แล้วให้เราซื้อจ่ายแพงๆไม่ใช่นะครับ อย่านะครับ ต้องทำความเข้าใจให้ชัดเจนด้วยครับด้วยตัวท่านเองครับ ปกป้องครับ คุ้มครองตัวเองครับ รักษาทรัพย์สินตัวเองครับอย่าให้เขาหลอกไปกินครับ ดูอย่างเข้าใจครับผมพูดในวงกว้างนะครับ ผมไม่ได้ไปเจาะจงด่าใครนะครับ เพราะสตอรี่ต่างๆนี่มันเยอะมากนะครับ ท่านต้องฟังอย่างเข้าใจและทำความเข้าใจไว้กับความหมู่ครับ นี่ครับ ความเก่าต้องดูนะฮะ ความเป็นหลักเป็นเกณฑ์ครับความระแหงต่างๆจะทำได้ไหมครับ มันเกิดจากธรรมชาติเท่านั้นแหละครับ ที่มันระแหงนะครับ มันลานครับนี่ครับ มันแยกย่นครับ เวลาเขามีความชื้นเวลาเขา แยกย่นเขาย่นใครย่นมันแล้วครับ ตรงไหน เหลวมากมันก็ย่นมากครับตรงไหนเหลวน้อยมันก็ย่นน้อยครับมันเป็นธรรมชาติครับดูให้ออกนะครับธรรมชาติครับ ดูอย่างเข้าใจและทำความเข้าใจกันครับ เขาเรียกพิมพ์เส้นด้ายแขนบ่วงครับกูใจดีเล็กครับผมยืนยันนะครับ กูใจดีเล็กครับ ครับ ผ้าเขาจึงแห้งกว่าครับ แห้ง แล้วก็ คราบกูเขาจะน้อยกว่าครับบางคนผมกูใหญ่ครับกูใหญ่บางองค์ก็ขึ้นเป็น เห็นกวดทรายก็มีครับดินดำๆบางทีกบองค์พระแทบจะไม่เห็นองค์พระเลยก็มีครับผมจะถ่ายทำให้ท่านดูเรื่อยๆครับ ดูครับชมองค์นี้ไปก่อนครับ แล้วชมและพิจารณาอย่างเข้าใจครับมาดูด้านหลังครับ นี่ครับ คราบแก่พระบางขุนพรหมก็จะแก่ปูนเปลือกหอยนะครับ ส่วนผสมต่างๆก็มีสูตรเดียวกันนะครับ แต่อาจจะแก่ปูนเปลือกหอยบ้างครับ เพราะสร้างหลังๆแล้วครับหยุดท้ายๆแล้วครับนี่ครับความระแหงต่างๆต้องดูให้ออกนะครับ ธรรมชาติต้องท่านต้องเรียนรู้ด้วยตัวท่านเองครับ อย่าไปฟังเขาเล่าจำเขามาครับ อย่าไปฟังเขาเล่าจำเขามาครับ ต้องเรียนรู้ด้วยตนเองครับดูอย่างเข้าใจและทำความเข้าใจด้วยตัวท่านเองนะครับจะปลอดภัยครับ ดูครับดูอย่างเข้าใจครับ นี่ครับ ภาพผมอยู่ใกล้ๆกล้องให้ท่านดูนะครับคราบกูก็ยังมีอยู่ครับ อย่างนี้เขากินอยู่ในเนื้อนะครับคราบกูนะครับเขาอยู่ด้วยกันมาเป็นร้อยปีครับร้อยกว่าปีครับ ครับ100 ปีเศษแล้ว100 ปีแล้วครับดูอย่างเข้าใจและทำความเข้าใจกันครับ ครับ ดูครับความเหลืองเนี่ยมันเป็นน้ำมันตังเอวหรือเปล่าไม่ทราบได้นะครับ มันเป็นเหลืองธรรมชาตินะครับ ดูครับดูอย่างเข้าใจครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะถ่ายข้างให้ท่านดูครับ นี่ครับข้างๆครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ อยู่ในรูเขาจะนวลกว่านะครับนวลกว่าข้างนอกนะครับท่านดูอย่างเข้าใจนะครับ ไม่ใช่ขาวๆสวกๆแล้วรอยแทงใหม่ๆไม่ใช่นะครับดูอย่างเข้าใจครับ ดูให้แม่นนะครับดูและพิจารณาอย่างละเอียดครับ ข้างในรูเขาจะนวลนะครับ เขาเรียกโมเลกุลดินโมเลกุลแป้งครับ อายุดินเขาเกิดปฏิกิริยาอย่างนี้ครับ อายุที่เขาอยู่ในกลุ่ในความ ละอุความละอุของ อุณหภูมิในนั้นนะครับในเจดีย์นะครับเขาจะไม่เท่ากันทุกจุดนะครับ ดูครับดูอย่างเข้าใจครับ ครับ ดูอย่างเข้าใจครับพระเขาไม่ได้วางอยู่แบนๆเรียแบนนะครับเขาก็ซ้อนซ้อนเทินๆกันนะครับ ซ้อนๆกันครับ ครับดูอย่างเข้าใจครับทำความเข้าใจครับความเก่าต้องมีเป็นหลักเป็นเกณฑ์ครับ ดูอย่างเข้าใจครับนี่ครับ การยุบย่อนครับ เวลาตัดแล้วมันยุบมันเด้งตัวขึ้นมามันก็ยุบแหละครับตรงไหนมีความชื้นเยอะก็ยุบเยอะครับแต่ในรูนี่ครับท่านลองดูดีครับมันจะนวลนะครับ มันจะไม่ใช่รอยทิ่มใหม่ๆทิ่มใหม่ๆนะครับแทงใหม่ๆนะครับ แยกใหม่ๆนะครับไม่ใช่ครับ ดูอย่างเข้าใจและทำความเข้าใจกันครับ ตรงนี้เราจะทำอยู่ประมาณ 12-13 นาทีครับ ไม่เกินครับดูอย่างเข้าใจและดูอย่างละเอียดถี่ถ้วนครับท่านจึงได้พระแท้ครับ องค์นี้เขาเรียกพิมพ์แขนบ่วงนะครับ เป็นกู่เจดีย์เล็กนะครับจากคำบอกเล่าของผู้ที่เป็นเจ้าของเดิมครับ และผมก็พิจารณาด้วยไปด้วยกันด้วยครับ มากก็น่าจะเป็นอย่างนั้นด้วยซ้ำด้วยเป็นอย่างนั้น 100% ด้วยซ้ำนะครับ ดูอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจครับ ความเก่ามันทำไม่ได้หรอกครับ พิมพ์สองมันอาจจะทำได้มากครับ ความเก่ามันไม่ได้ครับอายุดินนี่ครับ ค่าโมเลกุลความแห้งแห้งหยดย่อนยุ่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 นย่อม้วนตัวครับ ขอบสูงม้วนตัวก็ไม่เหมือนกันนะครับการหดการเหี่ยวกันนั่นก็ไม่เหมือนกันครับ มาดูครับท่านดูอย่างเข้าใจและฟังอย่างเข้าใจครับ พิจารณาอย่างเข้าใจครับ แล้วดูไปด้วยกัน ทำความรู้ไปด้วยกันครับ ถ้ามันถูกต้องเราก็เล่นไปในทางเดียวแนวเดียวกันครับ นี่ครับเส้นด้ายครับ พิมพ์แขนบ่วงครับ เก่าไหมครับ ใช่ไหมครับ คมไหมครับ ไม่คมมากแต่มันมีความชัดเจนนะครับ ครับ พระองค์นี้มันตื้นครับ ครับ ดูดีๆครับดูอย่างเข้าใจครับความเก่านี้ทำได้ไหมครับ คราบนวลเนี่ยทำได้ไหมฮะ ไม่ใช่ไปอบเอานะครับใช้อบไมโครเวฟก็คนละเรื่องเลยครับ ครับ อบแต่งเกาโปะแต่งครับ ความแห้งก็ไม่ได้ครับความเก่ามันไม่ได้ครับ ท่านต้องฟังอย่างเข้าใจและดูอย่างเข้าใจ ท่านจึงได้พระแท้ครับถ้าอย่างนี้ของใครก็แท้นะครับ ถ้าท่านได้ไปท่านอย่าไปถามนะบอกผิดบุผิดพิมพ์ผิด เนื้อมันไม่ใช่ครับ เคยเห็นหรือเปล่าครับคนที่พูด เคยเห็นของจริงหรือเปล่าเราไม่ทราบได้นะครับ เราไม่สามารถจะรู้จิตใจเขาได้ครับ ครับ ผิดยังไงต้องอธิบายได้ครับ อันนี้เก่ายังไงแท้ยังไงผมอธิบายครับ ฟังนะครับ ฟังและฟัง ฟังไปด้วยกันครับ ชมไปด้วยกันครับ ทำความเข้าใจด้วยกันครับ ถ้าใช่ก็เล่นไปทางเดียวกันครับ ถ้าไม่ใช่ให้ท่านปล่อยวางไว้นะครับ ครับ ถ้าชอบคลิปผมก็ติดตามครับว่าคลิปต่อไปเราจะอะไรมาลงครับ ครับ สิ่งที่เราจะมาลงเนี่ยเราจะไม่สร้างสตอรี่ในทางที่ผิดโดยเด็ดขาด ด้วยเจตนาโดยเด็ดขาดครับ ครับ ดูดีๆนะครับ ดูอย่างเข้าใจและชมอย่างเข้าใจครับ นี่ครับ เขาเรียกพิมพ์เส้นด้ายครับ พิมพ์แขนบ่วงครับ แขนบ่วงตรงนี้มันจะกว้างครับ ท่านไปสังเกตดูเลยครับ นี่ครับเขาจะกว้างครับพุทธลักษณะครับ เขาจึงเรียกพิมพ์แขนบ่วงครับ ครับ ดูอย่างเข้าใจครับ ทำความเข้าใจกันครับ และเรียนรู้ไปด้วยกันครับ สิ่งที่ผมพูดทั้งหมดนี่ มันใช่หรือไม่ พิจารณาเลยครับ ผมไม่ได้ท่านเชื่อผมนะครับ ให้ฟังอย่างมีสติครับ ด้วยความปรารถนาดีครับ เจี๊ยบอุดร FC อาจาโรครับ สวัสดีครับ